ตามความคืบหน้าเรื่องการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ หลังจากที่ประเทศไทยใช้มาตรการที่เข้มงวดนะคะ ก็คือการตัดไฟ ตัดน้ำมัน แล้วก็ตัดอินเทอร์เน็ต ฝั่งตรงข้ามประเทศเพื่อนบ้านเองเขาก็มีมาตรการที่เข้มงวดเช่นเดียวกัน จนนำมาสู่การส่งกลับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยจำนวนหนึ่งแล้ว และล่าสุดนะคะ กองกำลัง BGF กับ DKBA ก็ยังปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่อเนื่องจับกลุ่มได้มากกว่า หกพันเก้าร้อย คน ซึ่งเขาบอกว่าแบกภาระดูแลไม่ไหวค่ะ เลยประสานขอทางฝั่งไทยบอกว่าให้ช่วยประสานสถานทูตรับตัวบุคคลเหล่านี้ให้เดินทางกลับประเทศต้นทางโดยเร็ว รายงานข่าวจากหน่วยความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดตาก เปิดเผยถึงความเคลื่อนไหวในการดำเนินการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ของกลุ่มกองกำลังพิทักษ์ชายแดนกะเหรี่ยงหรือว่า BGF และกลุ่มกองทัพกะเหรี่ยงพุทธประชาธิปไตยหรือว่า DKBA ในพื้นที่จังหวัดเมียวดีของประเทศเมียนมา ตามรายงานบอกว่ากองกำลัง BGF ยังคงดำเนินการกวาดล้างจับกุมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่อยู่ภายในพื้นที่รับผิดชอบโดยได้จัดชุดปฏิบัติการเข้าไปตรวจสอบและกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์กลุ่มที่หลอกลวงและมีพฤติกรรมการค้ามนุษย์ในพื้นที่อาคารต่างๆทั้งในเมืองชเวโกโกและ เค เค พาร์คอย่างต่อเนื่อง จนถึงวันนี้นะคะทางกองกำลัง BGF สามารถควบคุมตัวบุคคลชาวต่างชาติที่คาดว่าจะเกี่ยวข้องกับ call center ได้แล้วประมาณ หกพันห้าร้อย คน ซึ่งหลังจากควบคุมตัวมาก็จะมีการจัดทำบัญชีรายชื่อแยกสัญชาติหรือว่าประเทศต้นทางและมีการสอบสวนในเบื้องต้นว่าเป็นผู้อยู่ร่วมในขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือว่าเป็นเหยื่อผู้ที่ถูกขบวนการแก๊งค้ามนุษย์หลอกลวงมาทำงาน ซึ่งทั้งหมดอยู่ในระหว่างการดำเนินการ ส่วนปัญหาของทางกลุ่มกองกำลัง BGF ค่ะก็คือไปจับกุมมาแล้วเนี่ยนะคะ หกพันห้าร้อย กว่าคนแต่ว่าทางกลุ่มเขาจะต้องแบกรับภาระการเลี้ยงดูบุคคลชาวต่างชาติเหล่านี้จึงมีความประสงค์อยากจะให้รัฐบาลไทยและสถานทูตของทุกชาติต่างๆเร่งประสานผ่านรัฐบาลเมียนมาเพื่อรับตัวชาวต่างชาติกลับประเทศต้นทางโดยเร็ว ซึ่งที่ผ่านมาค่ะได้มีการส่งบุคคลสัญชาติจีนไปแล้วก็คือ หกร้อยยี่สิบเอ็ด คนนะคะ นอกเหนือจาก BGF ที่ดูแลในพื้นที่ในจังหวัดเมียวดีก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งด้วยคือกลุ่มกองกำลังกะเหรี่ยงพุทธประชาธิปไตยหรือว่า DKBA ซึ่งปัจจุบันก็ได้รวมชาวต่างชาติไว้อีก สี่ร้อยเอ็ด คนค่ะและประสบปัญหาเดียวกันเลยกับกลุ่ม BGF นะคะซึ่งต้องแบกรับภาระการเลี้ยงดูบุคคลที่จับกุมไว้เช่นเดียวกันค่ะ